หลายคนชอบบ่นว่าประกันไม่ค่อยชอบครอบคลุมอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามีรายละเอียดให้ด้วยแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูเรื่องรถ
ค่ะ
อี วี เดี๋ยวเราไปดูเรื่องนี้กันก่อนไหม
ค่ะ
รวมพลคนไปแจ้งความ
อ้อ
ตอนแรกเนี่ยเขาบอกนี่ให้ทำนิ้วรอคือคนไปเขียนว่าลัทธิโงกุลผมก็อะไรลัทธิโงกุลงงมากเลยนี่เขาก็บอกว่านี่ไงท่านี้ไง
เชื่อมจิตเหรอ?
เชื่อมจิต
อืม
แล้วการนี้ต้องบอกว่าเป็นการรวมพลก็ได้โอ้เห็นก่อนเลยแพรรี่ไพวันก่อนเลยเพราะว่าผมสูงมากเนี่ยหลายคนไปกันมีใครมั่งทนายอนันต์ชัยชัยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมมีใครอีก
เนี่ยคุณแพรรี่ อา เนี่ยค่ะ ก็ยังมีคุณต้นอ้อจากมูลนิธิเป็นหนึ่ง
แล้วมี
คุณอี้แทนคุณซึ่งเป็นอดีตสสไป
ก็ไปเหรอ
อันนี้มาในฐานะตัวแทนผู้เสียหาย
แล้วก็ ผมสวยเมื่อสักครู่นี้
คุณแพรรี่ไพรวัลย์
ตำแหน่งเป็นอะไร
ผู้สันทัดในวงการพระพุทธศาสนา แล้วก็ยังมีอีกหลายคนนำคำร้องไปยื่นขอให้ตำรวจกองบังคับการปราบปรามดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับลัทธิเชื่อมจิต
เออ เออ
มี สิบ คนด้วยกันนะคะ ก่อนที่ทนายอนันต์ชัยเนี่ยจะไล่เลียงให้ฟังว่าตั้งแต่กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาจนถึงปัจจุบัน เพราะว่ามีการเผยแพร่ข้อมูลผ่านทางโซเชียลเนี่ยสองแพลตฟอร์ม ก็คือทางแพลตฟอร์มของ Facebook แล้วก็ TikTok ยี่สิบสาม ครั้ง มีเนื้อหาบิดเบือนข้อเท็จจริง เกี่ยวกับการอวดอ้างเป็นเด็กกลับชาติมาเกิด นำคำสอนแบบผิดๆมาอ้างว่ามีบัญญัติเอาไว้อยู่ในพระไตรปิฎกค่ะ
โดยอ้างว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีบุญมาเกิด เป็น อวตารจากชั้นอนาคามี แล้วก็อวตารจากชั้นจาตุมก็คือเป็นพญานาคมันมันเป็นไปได้ยังไง พญานาคเนี่ยจะมาสอนธรรมได้ยังไง ท่านคิดง่ายๆดิ พญานาคมันสอนธรรมได้ไง พญานาคยังต้องขอพระพุทธเจ้าในการบวชเลย ยังสอนธรรมไม่ได้หรอก แล้วก็บอกว่าเป็นอวตารศาสนาพุทธมีอวตารเหรอครับ ศาสนาฮินดูครับ ผมก็เลย ดำเนินคดีกับบุคคลทั้งหมดมีอยู่สิบคนนะ
เนี่ยก็เขาบอกพิจารณาเข้าข่ายอย่างน้อยความผิดเนี่ยเป็นสักสี่ข้อหา
ค่ะ
มีทั้งพรบคอมพรบคอมพิวเตอร์ถูกไหมนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบมีพรบเด็กเนาะพรบควบคุมการเรี่ยไรแล้วก็เรื่องของการฉ้อโกงก็ขอให้ทางตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยช่วยดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดซึ่งวันนี้ทางตำรวจสอบสวนกลางเองเขาก็ส่งตัวแทนเข้ามารับเรื่องแล้วล่ะเข้ามาก็ไม่ค่อยเห็นภาพนี้เนาะ
อืม ค่ะ
ประสานเสียงนะ
รวมพลคนไปแจ้งความเอาผิด
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ